ไหวเหนเนี่ยรีไอจเจอร์เดลีนควเจริญมากเจริญแท้ๆเดลีฟังเ้ยปางเรายกมือไหว้ความเจริญยกมือไหว้เหรอเจริเดลีได้เออแถวบ้าอเชี่ยบ้านนอกกับบ้าไปแต่บ้านเฉิดเรเคยเห็นเดลีบ้านเฉิดเพื่แต่งานชีวิตอยู่กับงานตั้งแต่ตั้งน้อยจนใหญ่บ้านเฉิดมาจากฝั่งบ้านฮอยแหละฝั่งเราเลยอายุ13บปีมันใหญ่อยู่ดี ทำไม่ยังอยู่ไทยว้าวบู๊ว้าวบออกเลยไอ้เดี๋วว้าวบาออกเลยลีปานถือรางวัลที่หนึ่งเล็วหเดียวเนี่โอ้แซงมาถือรางวัลที่หนึง่งเลยแหละอยากให้บอกให้มีฝุ่นคือถนนทนทางเมืองไทยอันนี้บ้านทำไม่ยังยางแค่ยางที่ซื้อถนอนทางทางไปไปในเมืองเป็นลุ่มเป็นบอ่ออ่ะรถรถ แค่รถจักไปเชื่อกันไปตลาดอ่ะนึกไปยากเลยไปบ่ได้เลยสิ่พาน้องเบิ่งกล่อมตื่นเต้นใจแล้วโมนี่ตาปะยางมาพี่ชัางพี่มาพี่ครับพี่บ่เคยนี่รีกว่นี้เนี่บ่โมเคยเห็นไหนบ่เคยเห็นเขาสิว่าเจ้าเส้นแสงนี่นี่โอ้ยน้องมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่สาวกว่าปีบ่เคยบ่เคยย่างจังซี่เลยนี่บ่เคยเลย แบบนี้ก็เคยแต่เคยอยู่หนังรถชงงานชงของแบบชงงานนี่ยนะครับไป็นชงให้ลูกค้าลุงช่างเจนเจียเคยได้ผ่านได่ผู้วมวดเช่นอันนี้คืออโศกอโศกแมนมานีเบาเบาเสือหนะพี่ฟางตึกโอ้ยป้านนั่นคุณโมนี่ ตัวไอ้ไอ้ตึกลุยยังกันนี่ไอ้ผู้เขาผู้เขาว่าจุดมีแต่อยู่บ้านเขามีแต่เห็นแต่ผู้เขาอะไรภูเขาปลาเสิรมามื่อวันฟังนี้ปาเสิร์ตใช่เดี๋ยวไปนะโอ้โห เต้นเต้นตนบบว่อกเลยเดี๋ยวว่าบอกเลยลีปาถระวัที่หนึ่งเลยวนี้โอ้แซมาถึงระวัที่หึเลยแหละเอามองฟังนี่บเซร์มองไปมองไปฟังอันหนึ่งสองสามพูนโอ้โหใครบอมได้ใจด้วยเวลาเห็นตอนนี้แบบโอ้โหอบาบบบถึงบอออกเลยอ่ะมัน เฮ็ดจินได้มีแต่กระจกมีแต่เพรนั่นมีแต่ปูนเฮ็ดก็เฮ็ดจินได้ไอ้หืดหืดแปลกมีแต่ปูนไหมพูดอะไรก็เฮ็ดจินได้ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องตังอยู่ก็เกิดก็เฮ็ดด้วยยังหนิไหวก็เฮ็ดด้วยยังเอาคนไทยต้องเก่งในการก่อสร้างปาหืดปากคนไทยแล้วอยากเชื่อขึ้นมาจากใต้ดินจากใต้ดินเชื่อขึ้นมา หน้าบลาเสร็จใส่อะไรทัทงงร้งหอดเลยเยวขึ้นมากครับปูแต่อ,อีกฝัง<อ>งง่งหนึ่งมั่ฝั่งหนึ่งและมาฟังฝั่งนี้เบิ้งถนนเนี่ยย่างว่างไม่พอเสร็จโอ้ถนนนีน่เองเลยนะฮะถนนตอนนี้ถนนว่างขนาดเลยปกติถนนเสนีจะรถน้อยหลายเนียหลายลายีโหลหลายปกติมีหล,ลายหลายลีปกติบมาเชิญก็เคย เคยนั่งรถไปทรงงานอยู่ทรงคลองเอาอะไรพดเเห็นบ่เนี่พโบเลยพบเห็นบ่เนี่เห็นยุ่แต่ว่าจะเป็นอย่างบ่หน่จะเป็นจะทันทีอย่างบููกันตายมาเองมาบูถือแต่ใครมาเองมาบูถือแล้วเลยแหละึก่องโอ้ตึกนีใหญ่ดิอินเตอร์เชนนลม่ใ่เอถกคนเาน้าสียังเป็นคนให่แมนเป็นทางสีนะพอเสอกัรที่เรียกว่าฝากไท่ทนี้เนาะ ดีใจบ่คะดีใจดีใจความรู้สึกด,ดีใจมากดีใจเอริอดีใจต้องขอบคุณขอบคุณอ้ายที่อ้ายพามาอยู่วีนาทีแรกคิด่ลงไปสันเตดินตอนที่อ้ายไปซื้อตัวคิดจังไรตอนน่ะโอ้ยเป็นบ่ลน้อว่าซื้อจังไดรนนะ้อว่าซื้อแต่ซื้อซื้อยังก่อไอ้ซื้อตัวซื่อตัวรถสื่อบัสอ๋อเป็นบ่ลน้อวะสื้อจังไดรน้อว<ด>่าเบิ่งเขาเบิ่งเขาเบิ่งเขาไปเอาเฮากันเฮ็ดตามเขาเฮาก็เฮ็ดตามเขาเฮากัน วันนี้วิวิทีแรกที่เห็นรถไฟใต้ดินเนี่เป็นอย่างไรแรกนึกว่าเขาคิดว่าอยังเออไม่ยังเคลื่อนไหลแบบลุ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 ล่ะนอ่านก็ดีใจน่าละซิ่งที่อ้าอยากให้น้องได้เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยบอลเก่าบอลเดิมนะแต่ว่าน้องเพป็นแบบเรเคยเห็นนะได้เห็นแล้วก็ดีใจนะก็ฝากฟไปเพียงเท่านี้เนาะ อาทนายทีมบางระชินชอบไปสนับสนุนบาวเสิร์ทางช่องบาวเสิร์ชาแนลบาวเสิ Channel, เร์ชาแนลนี่น้องเด้ออาทายเรื่องเล่าข้อมเจริญของเมืองไทยออกสู่สายตาชาวโลกออกสู่สายตาบอลเท่าเดอ้อนี่คือสิ่งที่อาอยากเ็สเนาะกาแฟกับพี่ชื่นใจกับรายการพี่น้องเอ๋ทนายทีมบางระชินชอบอยินดีกับลหลไปกันตังใจบาวเสิร์เนี่ยเมืองไทยคนนะเนี่ยสนับสนุนผมเข้าด้วยกันบางคนขังพูดชนะกับรายการพี่น้องเอ๋สวัสดีครับสบายดีอ๋าบาวเสิร์เด้อเฮอไม่เจอตึกกับตึกเนาะไอ้แมนบอสเฮ็ดจริงไหนเฮ็ดเอาข้าเอา เอาเงินใจเห็นไอ้คนไทยรู้ไอเนาะรวยอยากใครอยากให้บ้านเนาเป็นยังไงเนาะอยากให้แบบว่าให้มีดินเนี่ยนะอยากให้ว่าให้มีฝุ่นคือถนนหนทางเมืองไทยอันนี้บ้านท่าเมียงยางแค่ยางที่ซื้อถนนทางทางไปไปในเมืองเป็นลุ่ม,มเป็นบอ่อรถรถ แค่รถจักรไปเชื่อกันไปตลาดอ่ะนไปยากเลยไปโมไดเลยอยากใครมีแบบนี้อยากถ้านักท่องเที่ยวไปเที่ยวประเทศเท่ากันวัาไดวเนนอเราไปกันเพื่อไปเที่ยวถ้านักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องชาวไทยไปเที่ยวลาวเพื่อนกับเพื่อนกับเป็นยังเพื่อนกับมกเที่ยวลาวเป็นเพื่อนกับชอบบรรยากาศั่งลาว บัดเข้าบัดมาฟังไทยชอบชอบฟังไทยอีกบ้านนึงอยากให้มีแบบแบบนี้เด้อถ้าอยากเฮ็ดถนนหนทางก็เฮ็ดดีๆเฮ็ดแบบอยากให้เป็นลุมเป็นบอ่อไปยากมายากบ้าเสือไงเขาทำเลยบ้าเสือเสื้อบอยว่าไตาทองถนนนี้สีมีชั้นใต้ดินฮนะบิ่งจังสีเห็นเนี่ยโอ้ยมันบ่มีนมนะ บ่มีเบิ่งจากเหตุบ่ม oh ีเห no, ็นบ in ่บ่มีชั้นใต้ดินไอ้กับผ้าไปเบิ่งมาแล้วเมื่อกี้เฮายางขึ้นมานเดี่ยวนี้บ่มีจังได๋น่ะบ่แม่นเฮามาทางนั้นแม่นเอามาทางนี้เอาก็คือมาพี่ได้แรถไฟฟ้ามันจะไปตามแนวใต้ถนนอ๋ออะไรที่ที่ต่อหม้อกู้กันยังไงก็เใ็้จิงไต่ไปก็ฟังจิงได่เสาเข็มวะเสาเข็มเสาเข็มก็อยู่ตามตึกเนี่ยแต่ว่าถนนบ่มีเสาเข็มเนี่ยอ๋อคนขุดลึกลงไปมันหาซิปเมตรหรื่าบ่เบาเบาเซิร์ช น้าพี่นี่ภาพวาสดุระเบิดฟังนี้ตรงกลางเลยสี่แยกก่อนนี่ตาบอกพี่นอ้องบ้านเท่านี้มามาเห็นแล้วเป็นอย่งไหนของจริงของแทนมาเห็นแล้วดีใจมีอีหลีบอมีเชื่อเชื่อแล้วบ้านนี้เชื่อว่าจังใดเชื่อแล้วว่ามีอีหลีมีอีหยังรถไฟใต้ดินอ่ามีชั้นใต้ดินพร้อมมีชั้นใต้ดินพร้อมแล้วก็มีตึก มีมีเพื du, อ่อนเครื่องเอ้นมาเพื่อนบ่อนี่อาค่ารตึ๊งอาค่ารอ๋อเสิร์นี่น้นพันกว่าประเทศไทยบ่อเจริญในน้าทานนาทีบ่อเสืร์ไม่ง่ายอยางมืงไทยสั่ปีอยากบอกอย่างกีับค้นที่บอกว่าประเทศไทยบ่เจริญ well อยากบอกว่าอยากอยากไปเด้ออยากยาไปว่าเด้อประเทศไทยบ่อเจริญเจริญถ้าบ่อถ้าบ่อเบิ้งกับกับตาตาบ่อเห็นกับตาพอต้องเบิ้งกับตาเองว่ามามาเบิ้งมาสัมผัสเบิ้งเองว่ามันเจริญหรือบ่อเจริญ จเจริญเจริญจริงๆจเจร the ิญจริงแบบเบอรเสือเทนแล้วเห็นกับตากับใจแล้วเจริญแหงเจริญบอเว่าอื้มทั้งหลเยอ๋อแต่คนไทยมันคือแบบประเทศมันกำลังพัฒนาฮะเจริญประเทศไทยกำลังพัฒนาเลยตอนนี้อยู่คนไทยเปล่าคนไทยที่พัฒนากำลังพัฒนาประเทศเท่าเปล่าประเทศเป็นกำลังพัฒนา ใช่แมนกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะพัฒนาประยุทธ์เนาะประยุทธ์ประยุทธ์บัวเสาบัวยนเลยอ่ะแบบเฮ็ดไปเรื่อยๆทนนาตอนนนทนทางเฮ็ดบัวใดก็เฮ็ดพยายามให้เฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดไท้ใดอ่ะเอาพ่อเสือให้เ่าเสือสี่เบิ้งความเจริญให้พี่น้องเขาเห็นแน่สี่เบิ้งไปนะอาชีพทเอาสี่ออกไปหันหนาวแน่สี่ออกไปเฮ็ดามเจริญหันหนาวมาเออ โอเคอายยี่ตรงนี้เอาสีไปจุ๊งๆหนี้นเออโอเคเจริญองนี่คือความเจริญของประเทศไทยเด้อบ่าวเสรด้อนะฮะอายก็ดีใจเด้วที่ไภาพบ่าวเสรดมาเห็นความเจริญนะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการอ่าคนหัวลุกฮะคนหัวลุกคนหัวลุกคือสิคนหัวลุกเหมือนแบบคือเกย์ใครปีหลอกนะนี่ครับ คือว่าไปในดงครับเราเคยเห็นนะขณะปลาเสือก็่เคยเห็นดงอ่ะบนโรงพยาบาเห็นปลาเห็นดงหรืเห็นปลาเห็นดงได้ยังเสียงแบบยังแปลกๆขนหัวลุกเลยในป่าแสดงว่าแสดงว่าว่เห็นแบบนี้เลยขนหัวลุกขนหัวลุกคนคนแขนขนยังตอนนี้แบบก็ไม่เจะตัวบ่าเจะแกล้งกหมดไม่เจอตัวอ่ะอ่ะเขาสิว่าจะเป็นนอกดิ เออแถวบ้านเชียว่าบ้านนอกก็วอาวไปแต่บ้านเชิดเ่าเคยเห็นอเลยบ้านเชิดเหตุแต่งานชีวิตอยู่กับงานตั้งแต่ตั้งน้อยจนใหญ่บ้านเชิดมาจากฝั่งบ้านเขาแหละฝั่งเราอว่วะอายุสิบสามปีมาใหญ่อยู่เวียมาใหญ่อยู่ไทยตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้วเหตุแต่งงานไหญ่จะไปใส่กับไปบ่ถือย้อนเหายังย้งยงยงอนเหาอ่านหนังสือบอกอ่านหนังสือบอกมียาตเขากัน นั่งรถโมเป็นบานนั่งรถนั่งแท็กซี่เนี่ยถ้าจะให้เขาไปวะต้องบอกซอยบอกถนนเขาจะได้บอกรถแท็กซี่ถูกถ้าไปเองบ่บอก่โอ้บอกไปโมเป็นคือไอ้คือไอ้บอกให้บอกให้เขามาโมนี่แหละเขาบอกนั่งรถไฟนั่งรถแท็กซี่ได้บ่อ้บอกได้แล้วว่าจะบอกว่าบอกได้แล้วจ้าว่ามันมันแพงแล้เจะว่า ตอยากมากไอ้บอกว่าสิมาแต่ว่าตัวสีทางแท็กซี่มากไอ้บอกว่าบ่ห้มากแท็กซี่แมนไา้บอกว่าบ่ต้องมากหรอกว่าแพงเสียหลายจะว่านั่งนั่งรถไฟได้บ่บ่เอานั่งบ่ไปไปบ่ถึงถ้าบอกว่าถ้าบอกบอกซอยบอกถนนเออคอยฮู้ยุขาบอกรถเขามาส่งไอ้บอกเสื้อว่าเบาเสื้อเบาเคยเห็นบาเคยเห็นอะไรยบาเคยเห็นนะ บ่าเสือดยกมือไหว้ความเจริญเนี่ยถ้าเปล่าห็นอ่ยกมือไหว้ไอเนี่ยเจริญเดือดความเจริญมากเจริญแท้ๆเดือดเปล่าเฮ้ยเปล่าเรายกมือไหว้ความเจริญยกมือไหว้เปล่าเรายกมือไหว้ความเจริญเห็นความเจริญเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเอ้ามามาอวดมานี่ไปเจอไรเนี่ย โอ้ยเห็นเห็นครั้งแรกในชีวิตอีกได้นดินี่คือมาเห็นครั้งแรกในชีวิตเอาสิเอาที่สองคนบอกกันเรงเวลาเห็นนะฮช่วยกันอวดเนี่ยเป็นยังไงเคยเห็นบ้างไหมบ่สผเคยคราวนั่นแหละบ่เคยเห็นบ่เคยบ่เคยเห็นเคยกับบ่าอ้วนกับเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตว่าถนนหนทากวนโอ้ยสีอ่อนนักท่องเที่ยวต้องรอไปเด่นยุดเป็นบ่อขึ้นนั่งเกาไปเดงไปแดกนะ ต้องรอรถรถยุดนะครับต้องรนะอใ <ลอ S 2> ห้ไฟเขียวไฟแดงน,<ค>นี่ต้องรอไฟแดงไฟแดง,ต,งต้องไปบ่ไฟแดงต้องต้องให้นักท่องเที่ยวเดินเดินข้ามถนนเ,นเนป็นบ่ไฟแดงคือให้รถยุดไฟเขียวให้รถเขียวมากโอ้โหโ้ปลาทูอันนี้คือสิเป็นเออไฟแดงรถรถรถต้องจอดกี่เบื้องนะไฟแดงยังรถจังจอดที่เบื้องท่องเทียเท่ยวรถโฟล,ล์มาหลายเบื้องนะอยู<ฮ>่บ้านเทามีบ่อยู่บ้านเทามีบ่ บ่มีปัจจุบันเนี่นยไฟแดงก็บ,บ่มีไฟเขียวก็บ่มีเห็นว่าตามกันตายบ่อยอ่ะเห็นเห็นข้อมีระเบียบแหละเป็นยังไงเบาเบาเบาเสือดเบ,บ,บาเสิร์กอยากให้เป็นแบบนี้ปัจจุบันเหรออยากให้เป็นแบบนี้ดีวะดีซึ่งว่าถนนบ้านเหรอมันแคบต้องอยากให้มีแบบนี้อยากให้มีแบบนี้อยากให้มีแบบก็มีระเบียบเนาะความระเบียบ ก็มีระเบียบความแบบอย่างกงีระเบียบในอย่างเง้ยนะว่าว่าเปลาเชิดกัวใครคนรู้สึกว่าเปลาเปลาเปลาเสือเปล่าแจ๊ไอเปล่าเาอ้วนท่าเปาเสือเปล่าเนี้ยคือสั้นๆเป็นไงคือสั้นๆสั้นๆแต่เฮาแทไบ่เคยแบบมนบอเปล่าเชิดยู่ในกับงานเป็นตัวเขาบอกไม่ได้ตัวบม่ได้ตัวมันสั้นอยากเหล่าบอคิ้วเหล่าจัะบ่เคยกินเหล่าบ่เคยกินเหลากินแต่เบียร์อ่าเอาโอเคเดี๋ยวพอนที uh, uh, huh. ่ท้ายรูปจะกสองคนละสี่เมื่อกี้ไปที่ก้มเจริญเนี้ย เอ,เอาเอาเอาบาเสิดยืนอยู่ฝั่งนี้บาเสิดยืนอยู่ข้างกันข้างนี้ข้างนี้เรียกกันบาเสิดยืนฝั่งนี้เอออ้อนหันหนากไปจังหน่อยเอายังพ e e ูดไหวยังพูดไหวกอบเจริญหนักหนักไปยังพ <mosque> ูดไหวยังพูดไหวยกมือไหวกอบเจริญโอเคโอเคบ่าเราก็ได้เห็นเนาะสมดังใจพี่น้องเลยนะฝากไว้เพลิดเพลินกันแล้กันทานทีทีมมากลายซินชอบนะกอบเจริญปย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนะฮะ ฝากช่องเบาเสือชั้นแนวแล้วก็บเบ้าอ้วนบ้าอ้วนเซโนบ้าอ้วนเซโนนะพี่น้องฝากไว้ท่านี้ก,นกันแล้วกันสบายดีสวัสดีครับส,สวัสดีครับโอ้สองสองสองนุ่มรอพี่น้องเลยนะเบ้าเหล้าควมามใสซื่อเป็นยังไงด้วยนี่มันเป็นไงมันสั่นอยู่มันอยู่แบบเป็นเนะนี่ยมันตึบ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 แกงคาตอนนี้ฮะเต็นทุบตุบอะไีบอสอะไรอะไรเป็นัังไมนตึบ ัขาสั้นบึงไปแต่งตัวสิไปใช่ไหมสิไปหายไปนาไปเราจะไปได้แล้วถ้าคูณว่าจะไปข้างนอกก็ใช้ผ้าใบดีๆแล้วก็ได้นี่ยชีวิตกันนี่กันเก่งกับเหตุงานเชื่ยเกเหตุงานนี่คือการใส่แดดมากเลยต้องือกแต่ละกิที่บ้านเทำแบบ